ตัวหมอนรองกระดูกพวกนี้มันแตกแล้วกดทับเส้นประสาทแล้วก็จะทำให้มีอาการชาร้าวดังนั้นกล้ามเนื้อมีหลายมัดเลยหาจุดที่มันรู้สึกว่าโดนที่สุดนะครับดังนั้นวิธีการแยกก่อนเราจะต้องประเมินอาการแบบแยกก่อนแยกยังไงวิธีการแยกก็ง่ายๆเหมือนที่ถามมาแล้วครับนั่งตัวตรงเนาะแล้วลอง move คอขึ้นเงยคอขึ้น เนี้ย ก้มคอลงนี้แล้วมันมีอาการมากขึ้นไหมถ้าใครที่แบบเงยคอก้มคอแล้วยังเฉยก็แสดงว่าโอเคระดับหนึ่งทีนี้เราจะทำให้มันขบกันมากขึ้นหรือว่ากดทับมากขึ้นโดยการเงยคอและเอียงคอแบบนี้ถ้ามันมีอาการปวดแปลบลงไปชัดเจนเลยหรือ เอียงคอค้างไว้แล้วก็อาจจะไอนิดนึงเนี่ยแล้วมันแปลบลงเลยเนี่ยก็สงสัยได้ว่าอาจจะมีปัญหาที่บริเวณกระดูกต้นคอเนาะแต่ถ้าไม่มีอาการพวกนี้น่าจะเป็นมาจาก ตรงกล้ามเนื้อแถวนี้แล้วล่ะแล้วเราก็ใช้การกดคลึงแก้อาการตรงนั้นถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้มันอักเสบเราก็แก้อาการได้ไม่ยากใช่ไหมครับผมจะสอนวิธีการจัดการกับมันทั้งสองอย่างเลยนะวิธีการง่ายๆเนาะอย่างแรกที่เราอยากต้องทำเลยก็คือเราต้องคลายกล้ามเนื้อเขาก่อนนะเพราะว่าเวลาเราจะดัดหรือว่าเวลาจะจัดกระดูกเนี่ยมันจะต้องให้มันเบาขึ้นเราก็จะใช้พวกสเปรย์ที่มันเป็นสมุนไพรหรือว่าครีมนวดก็ได้นะครับ นวดลงไปฉีดลงไปให้มันรู้สึกเย็นๆนิดนึง แบบนี้นะครับ ให้มันเย็นๆนิดนึงแล้วก็ ลูบลงไปที่บริเวณนี้ นะครับแล้วอาจจะนวดที่บริเวณบ่านิดนึงนะครับเสร็จแล้วถ้าใครที่รู้สึกว่า มันอยากให้มันกดนิดนึง ก็ใช้พวกลูกบอลหรือลูกเทนนิสก็ได้นะครับ ลูกเทนนิสอยู่ไหน อ้าวหายอยู่นี่ <laughs> อย่างนี้นะแล้วก็วางลงไปที่ตรงนี้อ่ะมาดูตรงผนังใช้การนวดคลึงไปเลยก็วางลงไป ที่บริเวณนี้แล้วก็คลึง แบบนี้ก็ได้นะครับใช้กับผนังเลย massage ball หรือว่าพวกลูกเทนนิสพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้มันโดนมากขึ้นกอดไหล่สองข้างแล้วก็ก้มคอลงนิดนึงแล้วก็โดนมากเลยนะฮะกล้ามเนื้อพวกนี้จะทำให้แบบเวลาหายใจเข้าออกแล้วจะรู้สึกหายใจไม่อิ่มด้วยนะแล้วก็เวลาโดนเนี่ยมันจะปวดแป๊บลงไปที่แขนด้วยนะครับกล้ามเนื้อมีหลายมัดเลยหาจุดที่มันรู้สึกว่าโดนที่สุดนะครับก็วางลงไปแล้วก็ โดนตรงนี้ตัวนี้จะเป็น infraspinatus ซึ่งโดนเยอะเหมือนกันกล้ามเนื้อมัดนี้ นะครับก็คลึงประมาณสักจุดละประมาณ2นาที นะจุดละ2นาทีแล้วก็ อาการพวกนี้มันจะค่อยๆคลาย นะครับแล้วก็จบด้วยการยืดกล้ามเนื้อ ยืดแบบไหน ยืดแบบนี้เดี๋ยวพาทำก่อนเดี๋ยวคลึงให้ดูก่อน แบบนี้เสร็จปุ๊บเรามายืดกัน ยืดแบบนี้ให้ยืดแบบนี้ กอดอกลงแล้วบิดตัวลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ครับกอดไหล่กอดไหล่เนาะไม่ใช่กอดอกใช่ไหมกอดไหล่ก้มคอแล้วบิด ค้างกดค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนแบบนี้10ครั้งเป็น1เซตเนาะ พยายามหมุนไหล่มาข้างหน้าเยอะๆนะครับหมุนมาเยอะๆหมุนแต่ไหล่อะเกร็งแต่หัวไหล่นะไม่ใช่ตัวมาทั้งตัวนะครับมาแค่ไหล่อย่างเดียว เพราะเราจะยืดตรงกระดูกสะบักออกมา เท่านี้ก็จะตึง นะแค่นี้ไอ้สเปรย์มันก็จะออกฤทธิ์เย็นๆไอ้ตัวเวลาเรานวดมันก็จะคลายกล้ามเนื้อได้แล้วกล้ามเนื้ออักเสบพวกนี้เราจะนวดคลายกล้ามเนื้อให้มันมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นแล้วกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆคลายแต่ช่วงที่มันปวดมากๆอย่าไปกดแรงมันจะระบมนะมันจะยิ่งเจ็บเนาะอีกอันนึงก็คือกรณีที่เรามีการ เงยคอแล้วปวดการเกิดจากการกดทับเส้นประสาทใช่ไหมเราก็จะไปเน้นการ ปลดล็อกหมอนรองกระดูกคอวิธีการนะเอา belt อย่างนี้นะครับ belt เข็มขัดใช่ไหมครับถ้าใครที่ทำตัวนี้แล้วรู้สึกปวดให้ไปนอนทำก่อนนะแต่ถ้าใครที่ทำได้ก็อย่างนี้เลยกดลงไป เงยคอ แล้วผ่อนแบบนี้นะครับกดลงเงยคอ แบบนี้ถ้าใครที่ทำไม่ได้เดี๋ยวผมสาธิตท่านอนทำนะแต่ถ้าใครทำได้ทำท่านี้เลย ผ่อนนะครับไม่ต้องค้างนานนะช่วงแรกๆทำสักนับ1 2 3แล้วก็ผ่อน1 2 3ผ่อนนะครับเชือกกดลงนี้นะครับคล้องลงไปที่ฐานกระโหลกฐานกระดูกต้นคอตรงนี้ นะครับกดลงแบบนี้แล้วก็เก็บค้างนิดนึงแล้วเงย แล้วก็ผ่อนแค่นี้นะถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าปวดร้าวลงแขนให้ทำเท่าที่ไหวถ้าใครทำแล้ว ให้ทำ10 ครั้งนะครับพอครบให้พักแล้วเช็คอาการก่อน นะถ้าใครไม่ไหวไม่ต้องถึง10ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ไหวเลยให้นอนทำให้นอนทำทำยังไงนอนทำเดี๋ยวทำให้ดู โอเคไหมพอได้เท่านี้แล้วก็ทำทุกวันทุกชั่วโมงชั่วโมงละ10 ครั้งถ้าอาการดีขึ้นคือปวดร้าวมันจะดีขึ้นอย่าลืมนวดคลายกล้ามเนื้อด้วยพวกสเปรย์หรือว่าวางประคบร้อนก็ได้พวกนี้จะช่วยได้ดีอ่ะทีนี้ถ้าเผื่อว่ามันไม่ไหว จากท่า ยืนทำแล้วทำไงทำงี้ครับให้นอนให้เริ่มจากการนอนให้ได้ก่อน ปกติเราจะนอนหนุนหมอนใช่ไหมถ้าใครที่นอนแบบนี้ได้โดยที่ไม่ปวดร้าวลงแขน ก็ให้นอนแต่ถ้าใครที่นอนไม่ได้ก็ใช้หมอนหนุนไปก่อน โอเคไหมครับแต่ถ้าใครนอนได้ให้นอนราบเลยนะนอนราบแค่นี้ก็ถือว่าให้คอมันอยู่ในลายที่เหมาะสมละถือว่าใช้ได้ละ นะครับทีนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่านอนอย่างนี้รู้สึกสบายเราอยากเพิ่มความยากเข้าไปหน่อยแล้วก็เก็บคาง แบบนี้เห็นไหมฮะคอมันก็จะตรงมากขึ้น เท่านี้10 ครั้งเป็น1เซตแล้วเช็คอาการนะหลังทำเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าหลังทำอาการปวดร้าวลงแขนยังเท่าเดิมหรือเริ่มรู้สึกเบาลงเนี้ยใช้ได้แต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมันปวดหนักกว่าเดิมแล้วยิ่งชาแขนมากขึ้นให้หยุดทำ